ทะเลที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเนี่ย มันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยชุกชุมมาก คือปลาวาฬนะ ที่ชุมก็เพราะว่า มันมีอาหารเยอะนะ อาหารนี่ก็จะรวมไปถึงแมวน้ำด้วยก็ได้ เพราะว่าปลาวาฬบางชนิดนี่มันก็ กินเนื้อนะ อย่างปลาวาฬออก้า หรือที่เราปลาวาฬเพชฌฆาต แต่ปลาวาฬบางชนิดเนี่ยตัวใหญ่ก็จริงนะแต่ว่า กินสัตว์เล็กๆเรียกแพลงก์ตอน สัตว์ใหญ่ไม่แตะเลย มีเรือลำหนึ่งเนี่ยลอยคออยู่กลางทะเลแถวนั้นนะ เป็นเรือลำเล็กๆนะจุคนได้มาสัก 4-5 คน เป็นเรือที่ไม่รู้ว่าพาคนมาสำรวจทะเล หรือว่าพาคนมาเที่ยวดู ปลาวาฬนะ จู่ๆเนี่ยก็มีปลาวาฬตัวหนึ่งเนี่ย มันโผล่หัว มาอยู่ข้างกราบเรือเลย ปกติปลาวาฬเนี่ยมันจะหนีคนนะหรือ ถ้าว่าจะ ว่ายมา ใกล้เรือเนี่ยก็จะ ไม่อยู่ใกล้มาก เพราะว่ามันไม่ได้พึ่งอาหารจากคนอยู่แล้ว แต่ว่าปลาวาฬตัวนี้เนี่ยประหลาดนะ โผล่มาแค่หัว ใกล้กราบเรือ ซึ่งเป็นการมาอยู่ใกล้คนมากเลย แล้วก็อยู่ในท่านั้นเนี่ย นิ่งๆอยู่พักใหญ่เลย คนที่อยู่บนเรือก็แปลกใจมัน ทำอย่างนั้นทำไม หรือว่าจะมาขอความช่วยเหลือ แล้วก็สังเกตนะ หัวของปลาวาฬตัวนี้เนี่ยที่มันโผล่มาเหนือน้ำเนี่ย มันมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเหาแล้วกันนะเหาปลาวาฬ มาเกาะอยู่ตาม หัวตามปากเยอะแยะไปหมดเลย คล้ายๆเพรียงที่เกาะอยู่ตาม หินเนี่ย ริมหาด เจ้าของเรือเนี่ย นะ ก็เดาว่าสงสัยเขาคงอยากจะขอความช่วยเหลือจากคนก็คือขอให้ช่วยแกะเหานี้ให้ ว่าเหาพวกนี้เนี่ย มันก็ทำความเจ็บปวด หรือความระคายเคืองให้กับปลาวาฬ แล้วมันเยอะมากเลยนะแค่ตัวสองตัวไม่เท่าไหร่มันเต็มหัว ชายคนนั้นก็ค่อยๆแกะนะเหาปลาวาฬ ออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัว พอเกือบหมดแล้วเนี่ยก็สังเกตว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยของปากมันเนี่ยมันก็มี เหาปลาวาฬอยู่เยอะเลย ก็เลย บอกให้ปลาวาฬบอกให้ปลาวาฬตัวนี้เนี่ย นะ ขยับหัวหน่อย พลิกหัวมาหน่อยนะจะได้หยิบเหาปลาวาฬได้ง่าย มันก็ทำตามนะ เอียงหัว ให้ ชายคนนั้นเนี่ย หยิบเหาออกมา จากหัวมัน ได้สะดวกขึ้น สุดท้ายเนี่ยก็ ดึงเหาออกมา จนไม่เหลือเลยนะ พวกมันดีใจมากเลยนะ ดีใจยังไงมันอ้าปากนะ อ้าปากมันก็ว่าขอบคุณ หรือว่าอ้าปากเพราะดีใจที่ตอนนี้ นะฉันไม่ต้องทนรำคาญไอ้พวก เหาพวกนี้แล้ว แล้วก็ดำน้ำหายไป แต่จริงไม่ได้หายไปไหนนะสักพักนี่ปรากฏว่า มีเพื่อนๆตามมาอีก หลายตัวเลย อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ ก็เดาว่าคงไปบอกนะไปบอก เพื่อนๆในฝูงนะ อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นลูก อาจจะเป็นหลาน อาจจะเป็นพ่อแม่เพราะว่าปลาวาฬพวกนี้เขาอยู่กันเป็นครอบครัวนะ เหมือนช้างนะ ส่งสัญญาณนะว่า มาตรงนี้สินะเรือลำนี้เนี่ย เขาช่วยได้นะ ปลาวาฬหลายตัวก็เลยมาเลยนะ แล้วก็ทำคล้ายๆกันก็คือยื่นหัว พ้นน้ำใกล้กราบเรือ แต่คราวนี้ปลาวาฬมีหลายตัวเนี่ยนะ ปรากฏว่ามีเรืออยู่ใกล้ๆนะ เห็นก็เลย ขับเรือ มาช่วย กันแกะ นะ เหาปลาวาฬ นะ ก็มีเรืออยู่ 2-3 ลำนี่มาช่วยแกะนะ เพราะปลาวาฬมีหลายตัว มันก็ยอมให้แกะนะอยู่นิ่งๆเนี่ย นะ จนกระทั่ง แกะเรียบร้อยนะ โล่ง ปลาวาฬก็สบาย แล้วมันก็กลับคืนสู่ท้องทะเล และเป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดมาก นะ ปลาวาฬนี่เขาคงรู้นะ ว่าเวลาเขามีความทุกข์เนี่ยบางอย่างเนี่ยคนช่วยได้ เขาคงสังเกตนะเรือ ที่ แล่นผ่านมาแถวนั้นหรือลอยคอยอยู่แถวนั้นเนี่ย คนเนี่ย มีน้ำใจ นะไม่คิดจะทำร้ายปลาวาฬ ปลาวาฬนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะว่ายอยู่ใกล้ๆแต่เขาคงสังเกตคนนะ สังเกต วันแล้ววันเล่า หรืออาจจะเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยก็รู้ว่าคนเหล่านี้เนี่ย ไม่ทำอันตรายเขา และปลาวาฬพวกนี้ก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่านะว่าคนเนี่ย เหล่านี้มีน้ำใจนะเป็นพวกรักธรรมชาติ รักสัตว์ทะเล เพราะนั้นเวลา มีความทุกข์ร้อนเนี่ยก็เลย มาขอความช่วยเหลือ เคยเล่าแล้วนะขอความช่วยเหลือ คนเนี่ยให้ไปช่วยแม่ ที่ ถูกตาข่ายหรือแหอวนเนี่ยมันพัน จนเกือบตายเนี่ย เคยมีมาละ แต่คราวนี้นี่มาใหม่นะมาอีกแบบนะคือมาช่วยมาให้ช่วย แกะเหาให้ นะ เขารู้นะว่าคนเนี่ย หรือว่าคนไหนมีเมตตาคนไหนมีน้ำใจ แล้วก็รู้ว่าเนี่ย ถ้ามีความทุกข์มีความเดือดร้อนคนนี่ช่วยได้ และที่สำคัญคือว่า เขามีภาษาของเขานะ อย่างตัวแรกเนี่ยที่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเขามีความสุขมากเขาก็เลยไปบอกเพื่อนๆบอกยังไงนะก็คงส่งสัญญาณเป็นสัญญาณเป็นภาษาของเขา แล้วก็คงจะเป็นภาษาที่ซับซ้อนพอสมควรนะเพราะว่า บอกว่าเนี่ยมีเรือลำเนี่ยช่วยเธอได้นะเธอไปหาเรือลำนี้เลยนะ มันก็ต้องเป็นภาษาที่ไม่ใช่แค่ ง่ายๆนะ ซึ่งอันนี้ฉลามเนี่ยทำได้เพราะฉลามไม่ใช่ฉลามปลาวาฬเนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีสมองมีความฉลาด เหมือนกับช้างอ่ะ แล้วปลาวาฬเนี่ยพอรู้เข้าเนี่ยก็มากันเลยนะ มาให้คนช่วย อันนี้มันมีเครื่องเป็นตัวอย่างที่แสดงว่าเนี่ยปลาวาฬเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญา นะมีความรู้มีความฉลาด สามารถจะเรียนรู้ได้ แต่ก่อนก็ทนนะเจอเหาฉลามเจอเหาปลาวาฬก็ต้องทนเอาแต่ตอนนี้รู้แล้วว่า ไม่มีคนบางคนนี่ช่วยได้ เพราะฉะนั้นเจอคนนี่ก็ยินดีให้ช่วยเลย ก็เป็นการเรียนรู้ซึ่งต่อไปก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมก็ได้ ต่อไปมีคนขับเรือแล่นผ่านนี่ ฉลามนี่ที่มีปัญหาแบบนี้ไม่ใช่ฉลามปลาวาฬที่มีปัญหาแบบนี้ก็จะ มาโผล่ แถวกราบเรือให้ช่วยแล้วก็เรื่องนะเรือที่เป็นเรือลำเล็กๆ ถ้าเป็นเรือลำใหญ่เนี่ยคนคงช่วยไม่ได้เพราะว่า มันอยู่สูงนะแต่ว่าเรือเล็กๆเนี่ย นะคนเนี่ย ช่วยได้ง่ายนะเพราะว่า ไม่ต้องก้มมาก เป็นเรือลำเล็กๆอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะที่คนเรา ก็รู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าสัตว์เหล่านี้นี่เขามีสติปัญญา นะมีความรู้มีความฉลาดมากกว่าที่เราคิด นะ ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้เรื่องอะไร แล้วมันก็ทำให้เกิดมิตรภาพกลางทะเลที่น่าประทับใจมาก เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ที่ประการคืออายุวันนาสุภาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ กาถาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ